สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะ มาดูว่า พลังงานจากคลิปนี้นะคะ ใช่ของคุณไหม เราจะดูว่าแนวโน้มสถานการณ์จะเป็นอย่างไร แล้วก็ความรู้สึกของเขาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการ support ทุกการสนับสนุนนะคะ ทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Super Thanks นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักนะคะ ที่โอนค่าขนมมาให้นะคะ หลังไมค์นะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานหลักของคุณก่อนนะคะ ของคุณกับเขานะคะ ว่าความสัมพันธ์ประมาณไหนนะคะใช่ของคุณหรือเปล่านะ Nine of Cups นะคะเออ Eight of Cups Ten of Pentacles มาดูซิประมาณไหนเนาะแปดไม้ โอ้ เป็นพลังงานของความห่างไกลนะคะ เป็นพลังงานของการรอคอย เออเป็นความรู้สึกที่ผูกพันกันมากๆนะ สามถ้วยแฮงแมน โอเค อืม พลังงานที่จับได้ในเวลานี้นะคะ ก็น่าจะเป็นการรอคอยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ทางไกลนะคะ สถานะคนคุยหรือว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรในเวลานี้นะคะ ด้วยพลังงานไพ่สามถ้วยนะ แต่ก็รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้ รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ แล้วคุณก็น่าจะมั่นคงกับคนคนนี้ด้วยนะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่แบบดึงดูดใจคุณนะคะ หรือว่าคนคนนี้นะคะ ทำให้คุณแบบรู้สึกที่อยากจะรักอีกครั้งก็ได้นะ พลังงานไพ่แปดไม้ เดี๋ยวนกขอขยายนะคะ คุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ หรือว่าเป็นรักทางไกล ใช่ค่ะ คือเขาทำให้คุณรู้สึกนะ ความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะ คุณรู้สึกกับคนคนนี้มากๆเลยอ่ะ คุณคือคนคนนี้ทำให้คุณอยากที่จะคุยต่อไปต่อนะคะ อ่า ก็คือไพ่แปดไม้เป็นพลังงานของการสื่อสารเนาะ แล้วเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยก็เป็นความรู้สึกเลยนะคะ เป็นความรู้สึกในเรื่องของความรักแน่นอน คุณทำให้ คือเขาอะทำให้คุณอะอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาน่าจะทำให้คุณใจฟู ทำให้คุณมีความหวังในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเนี่ยนะ แต่เป็นพลังงานที่อยู่ห่างไกลกันหมดเลยนะ บางท่านบางคนโสดมานานนะคะ อาจจะแบบ ไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าคุณ คนคนนี้อาจจะเข้ามาทำให้คุณมีมุมมองความรักที่เปลี่ยนไปอะค่ะนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วความสัมพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม สิ่งที่จะเกิดขึ้น สี่ สี่เหรียญนะคะ คือมองว่า คนคนนี้เหมือนจะหนีหัวใจตัวเองนะคะ เขาหนีหัวใจตัวเองไม่พ้นนะ เขาจะต้องกลับมานะคะ เขาเป็นคนคิดเยอะ เขาเป็นคนปิดกั้น ขอดูไพ่สองดาบหน่อย Emperor นะคะ พลังงานของชาวต่างชาติได้ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับ การเมืองก็ได้นะ เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้น นกว่าเขาจะ คือเขาจะรู้อะนะว่าเขารักคุณ เขาจะรู้ความรู้สึกของเขาอะค่ะ ที่มีต่อคุณมากขึ้น ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะหลบหลีก หรือว่าเขาไม่มั่นใจ เขาไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนกมองว่าคนคนนี้เขาจะรู้ใจตัวเองมากขึ้น คือเป็นความรู้สึกที่ แน่ใจแล้วนะคะ ที่จะไปต่อ เนาะ อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นคนคนนี้นะคะ จะ action จะสื่อสารกับคุณมากขึ้น คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขาอยู่โซน เอ่อ ที่มีทะเลทรายก็ได้นะคะเนี่ย เออ เนี่ย ไพ่ Page of Wands นะคะ พลังงานของธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สิ่งที่จะเกิดขึ้นมองว่าความรักของคุณน่ะจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น จะมีการเดินทางมาเจอกันด้วยนะคะ คนคนนี้จะแบบ คือเขาจะรู้สึกคลั่งไคล้คุณมากอะ ยิ่ง ยิ่งเขารู้จัก ยิ่งเขาเห็นตัวตนคุณนะ เขายิ่งชื่นชมในความเป็นคุณอะนะคะ ไพ่คนไกล ไพ่ต่างประเทศนะคะ จะมีการมองอนาคตไปด้วย ด้วยกันน่ะนะคะ Six of Cups รักต่างวัยได้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความรักของคุณกับเขาเนี่ยกำลังจะผลิบานขึ้นเรื่อยๆ ผลิดอกออกผลนะคะ กำลังจะเป็นความรักที่อบอุ่นในหัวใจอะค่ะนะ พลังงานไพ่ใบนี้นะถึงเวลาแล้วที่คุณกับเขาจะต้องหยุดหัวใจไว้ที่กันและกันก็ได้นะ คือแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ตามหาใครแล้วอะ คือพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วที่จะแบบจริงจังในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบใบนี้นะคะ เป็นไปได้ว่า คนที่มีกำแพงอะก็จะลดกำแพงลง อุปสรรคก็จะน้อยลง เปิดใจกันมากขึ้น ความกลัวก็น้อยลงนะคะ ความปิดกั้นก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นพลังงานที่ระหว่างคุณและเขาอะมันมีการเปิดใจกันมากขึ้น เปิดเผยความรู้สึกกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะได้เดินทางนะ ไพ่ใบเนี้ย คือมีโอกาสที่จะแบบเดินทางมาเจอกัน ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะมาดูซิ แล้วเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณนึกถึง ขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาหน่อย Seven of Cups เขาก็ใจลอยไปหาคุณเหมือนกันนะ คนคนนี้นะ เป็นความรู้สึกที่คิดเกี่ยวกับคุณมากมายนะคะ ใจลอย เหม่อลอยหาคุณนะคะเขาคาดหวังแหละในความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ โดดเด่นดูดีนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี เขามองคุณดีมากๆเลยนะ คือพลังงานของเขาเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอ่ะ เขาเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณตลอด แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบทำงานก็ตาม เหมือนเป็นคนที่แบบใจลอยอ่ะ คิดถึงคุณนะคะ เขามองว่าคุณอ่ะ เอ่อ มีเสน่ห์นะคะ โดดเด่น อยากมาหา อยากมาเจออะไรประมาณนี้เนาะ อืม อืม อันนี้ Knight of Wands อันนี้เป็น เอ่อ อ๋อ อันนี้ King of Cups เดี๋ยวนะ นกดูไพ่ผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะ ถูกละนะคะ Knight of Wands นะคะ พลังงานของเขาเนี่ย ถ้าถามว่ารู้สึกยังไง เขา เขาชอบแหละ เขาชอบคุณมาก ใจนี่คืออยากจะมาหา อยากจะมาเจอนะคะ อยากจะมาเจอ อยากจะมาหา แล้วก็มีความคาดหวังกับคุณแน่นอนอะนะ เขามองว่าคุณอ่อนโยน คุณน่ารัก คุณดูดีนะคะ คุณเลอค่านะ มีความรู้สึกว่าเขาอยากปกป้องดูแลคุณ จริงๆเป็นพลังงานของความหลงไหลเนาะ เขามองว่าคุณน่ารัก แล้วก็น่าสนใจสำหรับเขามาก นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ยจับจ้องอยู่ที่คุณนะ แต่การกระทำเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ด้วยพลังงานที่เขาเป็นเอ่อ King of Swords ขึ้นมานะ อาจจะดูแอ๊กแอ๊กหน่อย <laughs> หมายถึงว่าไม่ค่อยแสดงออกเนาะ ดูมีมาดมีฟอร์มนะคะ คนคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็คือเขา เขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมอบหัวใจของเขาเนี่ยให้กับคุณนะคะ หยิบยื่นความรักครั้งนี้ให้กับคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณคือความรักที่ ที่ใช่ ที่เขารอคอยที่จะแบบมอบหัวใจของเขาเนี่ยให้กับคุณน่ะ ก็คงแบบอยากจะลงเอยกับเพื่อนๆของเราแล้วนะคะ ขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนเนาะ Queen of Pentacles คุณสวย คุณมีค่า คุณดูดี คุณมีเสน่ห์นะคะ เขาอยากที่จะครอบครองหัวใจคุณ เขาจะสื่อสารนะ มองว่าคนคนนี้ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณทั้งหมดเนี่ย เขาจะสื่อสารออกมานะคะ คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณได้นะคะ พลังงานของไพ่ราศีกุมนะคะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เหมือนเขาเตรียมพร้อมที่จะ สื่อสารกับคุณบางสิ่งบางอย่าง เป็น เป็นความรู้สึกที่อยากจะบอกออกมานะคะ แต่ว่า อาจจะเก็บเอาไว้นานแล้ว แล้วก็ไม่ได้บอก ทีเนี้ยนะคะ เหมือนกับว่าเก็บเอาไว้ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องพูดออกมานะ นั่นหมายถึงการ บอกความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั่นเองนะคะ หรืออาจจะแบบ เป็นการ ขอคบนะคะ ขอแบบจริงจัง ขอชัดเจนนะคะ ขอดูความรู้สึกของเพื่อนๆหน่อยนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะ เป็นยังไงบ้าง เราก็คิดเยอะอยู่นะ ก็คือ ความสัมพันธ์เนี้ย มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายอะ นกมองว่าอย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ หรือว่ามันยังมีเหมือนมีกำแพง เหมือนมี ขอบเขตบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ซึ่งคุณอาจจะรอเวลานะคะ คุณอาจจะรอดูว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงนะคะ คุณคิดเยอะหรือว่าคุณกังวลในเรื่องของระยะทางไหม ในเรื่องของความแตกต่างไหมนะคะ แต่คุณอะรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ที่เราอยากอยู่ด้วย เป็นคนที่เราอยากจะ ใช้ชีวิตอยู่กับเขา เป็นคนที่ เราอยากจะให้เขาดูแลเรานะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็อยากปกป้องดูแลเธอคนนี้นะคะ นะ พลังงานชาววันพฤหัสขึ้นมาเนาะ อ่า ขอดูซิ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคุณต้องการอะไรเนาะ อืม แต่ตัวคุณเองนะคะ ลึกๆก็มีความกลัวนะ มีความกลัว มีกำแพงสูงเหมือนกัน อืม คุณ คือคุณเป็นคนที่ชัดเจนก็จริง แต่ว่าคุณมีความกลัว เพราะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนไง คุณก็เลยอาจจะแบบ รู้สึก กังวลนะคะ คุณไม่แน่ใจ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าแล้วแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มสำหรับคลิปนี้นะคะ อ๋อ นี่ Knight of Pentacles นะคะ ขอดูแนวโน้มหน่อยไพ่ The Sun ค่ะ ความสุขค่ะ ความสมหวัง ความสำเร็จ โอ้ขึ้นไพ่ Ten of Swords มีคนที่มีกำแพง มีคนที่มีบาดแผลในเรื่องของความรักนะคะเนี่ย แปดถ้วย นกมองว่าคุณทั้งคู่จะเป็นจะเป็นแสงสว่างให้กันและกันนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นไพ่ของตอนเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ของตอนกลางคืน อ่า กลางคืนนะคะ แต่ก็มีพระจันทร์อยู่ตรงเนี้ย คือไม่ว่าคุณทั้งคู่จะเคยมีบาดแผลในเรื่องความรักแค่ไหนนะคะ แบบเจ็บปวดมายังไงก็ตาม มีกำแพงสูงยังไง คุณทั้งคู่จะให้โอกาสกัน คุณทั้งคู่จะเป็นความรักที่มั่นคงให้กันและกันนะนะ ก็พูดได้ว่า เอ่อ คุณทั้งคู่จะเป็นคนที่ใช่ของกันและกันนะนะ ไพ่สรุปก็คือได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ สิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดการตามหารักแท้อะไรประมาณนั้นเลยอะ คือได้เจอแล้วนะคะ ไม่ตามหาอีกแล้ว ก็คือไม่ได้ขวนขวายที่จะแบบไปหาใครอีกแล้ว ก็คือคนคนนี้เลยนะคะ เลือกกันและกันแล้วอะไรประมาณเนี้ย อืม Four of Cups นะคะ ก็คงถึงเวลาที่จะแบบได้ชัดเจนกับความรักครั้งนี้นะคะ ถึงเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้ตัดสินใจนะคะ ที่จะแบบว่า เออ ลงเอยกันอะไรอย่างเงี้ย คือคงไม่อยากที่จะอยู่คนเดียวแล้วประมาณนี้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ เขาคิดมาดีแล้ว เขา เขาเข้าใจความรู้สึกของเขาเอง เขาทบทวนแล้วนะคะ ว่าคุณคือเป็นความรักที่ใช่สำหรับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นกมองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขารอคุณมาตลอด เขาอาจจะแบบโสดนะคะ โสดเลือกได้ แต่เขาก็ไม่ได้แบบไปจริงจังกับใครนะคะ แล้วพอเขามาเจอคุณเนี่ย เขาก็คงไม่อยากที่จะแบบอยู่คนเดียวอีกแล้วอะไรประมาณนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็น Six of Pentacles นะคะ เขา เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ อืม เหมือน เหมือนเขาเจอแล้วนะคะ คนที่เขาอยากจะดูแล อยากที่จะมอบหัวใจให้กับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มนะ นกรู้สึกว่าความรักของคุณทั้งคู่อะ เป็นอะไรที่ดูแบบ มันอาจจะช้าเนาะ อาจจะช้าไปบ้าง แต่ว่าทุกอย่างอะมันกำลังจะดำเนินไปได้ดีนะ เอ้ย เดี๋ยวนะคะ ขอดูไพ่หก เหรียญ คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือคุณได้นะคะ support คุณได้ เนี่ย จะอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะไม่ไปไหนจากคุณนะคะ เนี่ย คุณน่าจะเป็นรักต่างวัยได้นะ เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะอยู่เคียงข้างคุณดูแลคุณปกป้องคุณ คุณทั้งคู่จะ จะเป็นความรักที่เอ่อไม่ทอดทิ้งกันนะคะ อืม Judgment นะคะ เป็น เป็นคนที่คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ หรือว่าเป็นความรักที่คุณรอคอยก็ได้ คุณกำลังจะได้เจอ ถ้าคุณยังไม่เจอคุณจะได้เจอนะคะ คนที่เจอแล้วก็รอเวลาอีกนิดนึงนะคะ คุณกำลังจะสมหวังกับความรักครั้งนี้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของคุณเองนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ บางทีนกอาจจะตอบล่าช้านิดนึงนะทุกคนนะ บางทีก็ขับรถอยู่หรือว่าแบบ ทำอาหารหรือแบบหลายอย่างเนาะ <laughs> แบบว่าดูแลดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็บางทีก็โทรศัพท์ไม่แจ้งเตือนนะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่นกจะ ตอบทุกๆข้อความนะคะ ที่แบบเพื่อนๆแอดไลน์มานะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ มีสุขภาพที่ดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ